คุณสั่งเลยครับ
วันเกิดฉันทั้งทีคุณมีปัญญาพาฉันมากินข้าวแค่ร้านแบบนี้เนี่ยนะ
ก็คุณบอกว่า
ถ้าจะพาฉันมากินข้าวก็ไปร้านที่มันหรูกว่านี้ไม่ได้เหรอพี่กองไม่กินมาละเสียอารมณ์ว่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ ลิ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ฉันขอโทษนะคะเมื่อกี้ฉันก็แค่แกล้งทำเป็นทะเลาะกับคุณเท่านั้นเองเพราะร้านนั้นอ่ะมันแพงมากเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านทำกับข้าวให้คุณกินนะคะ
ก็แค่อาหารมื้อเดียวคุณจะขี้เหนียวอะไรนักหนา คนเต็มร้านขนาดนี้คุณไม่อายเขาบ้างเหรอ คุณนี่มันจริงๆเลยนะ
อ๋อฉันขอโทษนะคะอย่าโกรธเลยนะ กินแตงโมกันค่ะ
ขอบคุณนะครับ
อีแตงโมนี่มันเสียแล้วนี่
อะไรนะ เฮ้ยกูขอโทษว่ะ งั้นกลัวทิ้งเลยนะ
เอ๊ะอย่านะคะยังไม่ได้เสียสักหน่อยฉันกินเองก็ได้ค่ะ หวานมากเลยค่ะไม้ คุณลองชิมดูสิคะ
กินบ้ากินบออะไรล่ะของมาเสียแล้วคุณกล้ามารับแขกได้ไง
ไม่เป็นไรหรอกมึง แฟนมึงเขาแค่อยากประหยัดกูเข้าใจมึงนะมึงอย่าไปว่าแฟนมึงเลย
แต่แฟนกูทำกูขายหน้าต่อหน้ามึงมากเลยนะเว้ย ไป กูพามึงไปกินข้าวข้างนอก ที่รัก เพื่อนที่บริษัทของผมเขาเป็นตัวแทนขายเครื่องสำอาง เดี๋ยวผมสั่งมาให้คุณนะครับ
ไม่ต้องซื้อหรอกค่ะมันเปลืองเงิน ฉันแต่งตัวเสร็จแล้วเราไปกันเถอะค่ะ
ไอ้ คุณแต่งตัวยังไงของคุณเนี่ยคุณจะไปตัดอ้อยหรือยังไง แฟนของเพื่อนๆผมเขาแต่งตัวสวยเซ็กซี่กันจะตาย แล้วคุณแต่งตัวแบบนี้ผมก็อายเขาสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนใหม่ก็ได้ค่ะ
พอพอพอ คนอย่างคุณแต่งตัวยังไงก็ได้แค่นี้แหละผมจะไปเองคุณไม่ต้องไป
มีความสุขจังเลย ถ้าเราเก็บเงินกันอีกสักนิดนึง ก็น่าจะพอซื้อบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซื้อบงซื้อบ้านอะไร เราชอบเขาอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว
ก็แค่เช่าเขาอยู่ มันจะมีความหมายอะไรกันล่ะคะ แต่ถ้าเราแต่งงานกัน มีบ้านหลังเล็กๆ อบอุ่นอบอุ่นเป็นของตัวเอง มีลูกที่น่ารักกันอีกสัก
คุณหยุดเพ้อฝันสักทีได้ไหม เพื่อนๆของผมเขาก็เช่าบ้านกันอยู่ทั้งนั้น เขาก็มีความสุขกันดีนี่
แต่เราไม่เหมือนกับเขานะ ถ้าเราใช้จ่ายกันอย่างประหยัดประหยัดหน่อย เก็บเงินกันอีกสักนิดนึง ต่อไป
แต่ผมอยากใช้ชีวิตสบายๆ อยากไปไหนก็แค่เรียกรถ อยากอยู่ที่ดีๆก็แค่เช่าโรงแรม อยากซื้ออะไรก็ซื้อ แล้วทำไมผมต้องมานั่งผ่อนบ้านให้มันเป็นภาระของผมด้วย
ฉันก็แค่อยากแต่งงานกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ หรือว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับฉันคะ
ใช่ ผมไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกับคุณ คุณอย่าเพ้อฝันไปหน่อยเลย
แล้วนี่คุณจะไปไหนคะ ถ้าคุณคิดจะออกไปจากบ้านหลังนี้ คุณก็
ไม่ต้องกลับมาใช่ไหม ได้ เราเลิกกันเถอะ
ในที่สุด ฉันก็ได้รู้ว่า ที่ผ่านมาฉันพยายามรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว ต่อให้ฉันทำดีกับเขา รักเขามากแค่ไหน สุดท้ายมันก็ไม่มีค่า หลังจากที่เราเลิกกัน ฉันก็กลับมารักตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องมีเขาอีกต่อไป
วันนี้วันเกิดฉันนะ คุณมีปัญญาพาฉันมาแค่ร้านแบบนี้เหรอ
เออ ร้านนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่ครับที่รัก หรือว่าที่รักไม่ชอบเหรอครับ แล้วอีกอย่างผมก็ไม่มีเงินแล้วด้วยเพราะเอาเงินไปซื้อของขวัญให้ที่รักหมดแล้วไงครับ
คุณไม่มีเงิน และยังจะกล้ามาคบกับฉันได้ยังไง ไอ้กระจอก
เออ ลินครับ คุณดูดีมากเลยนะครับ ผมเกือบจำคุณไม่ได้แน่
แล้วไง
เออผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมขอ
ไม่เหลืออะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ถอยไป ไอ้ผู้ชายเห็นสวย